โรงเรียนวัดสำนักคร้อ ตั้งอยู่หมู่ที่ สอง ตำบลตะคำเอน อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สอง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนนักเรียน สามร้อยหกสิบเก้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คน ภายใต้การบริหารงานของดร.อัชราภรณ์บัวลังกา และนางสาวกมลวรรณบุญจันทร์ สร้างสรรค์คนดี วิถีคุณธรรม สู่โรงเรียนสุจริต โดยรูปแบบ สี่ เอ็ม สาม พี สาม คิว โรงเรียนวัดสำนักคร้อ มีรูปแบบการบริหารงานด้วยรูปแบบ สี่ เอ็ม สาม พี สาม คิว เพื่อส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนด้านคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้สอดคล้องกับคุณลักษณะโรงเรียนสุจริต ห้า ประการ และปฏิญญาของโรงเรียนสุจริต ปัจจัยนำเข้า Input คือ สี่ เอ็ม หนึ่ง Man บุคลากร นักเรียน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ภาคีเครือข่ายต่างๆ สอง Money งบประมาณ สาม Material สื่อวัสดุสำหรับการจัดการศึกษา สี่ Management ระบบบริหารจัดการ หรือนโยบายจากหน่วยงานต้นสังกัด กระบวนการใช้แนวคิดการพัฒนาคุณภาพแบบวงจรเดมมิง เป็นตัวขับเคลื่อน สาม พี ประกอบด้วย หนึ่ง Process of Student Development กระบวนการพัฒนานักเรียน สอง Process of Teacher Development กระบวนการพัฒนาครู สาม Process of Organization Development กระบวนการพัฒนาองค์กร ผลผลิต ประกอบด้วย สาม คิว คือ หนึ่ง Quality of Student คุณภาพของผู้เรียน สอง Quality of Teacher คุณภาพของครู สาม Quality of School คุณภาพของโรงเรียน ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ปัญหาการทุจริตและประพฤติมิชอบเป็นปัญหาสำคัญของประเทศที่ต้องเร่งดำเนินแก้ไข และทุกภาคส่วนต้องให้ความสำคัญ การทุจริตส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทย ดังนั้นจึงต้องดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังและเป็นรูปธรรม โรงเรียนวัดสำนักคร้อตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จึงขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริตในสถานศึกษา โดยรูปแบบ สี่ เอ็ม สาม พี สาม คิว เพื่อสร้างสรรค์คนดี วิถีคุณธรรม สู่โรงเรียนสุจริต วัตถุประสงค์และเป้าหมาย วัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน ตามคุณลักษณะของโรงเรียนสุจริต ห้า ประการ สอง เพื่อพัฒนาศักยภาพครู ให้ตระหนักในบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของอาชีพครู สร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรมในโรงเรียน และเป็นต้นแบบที่ดีงามของนักเรียน สาม สถานศึกษามีรูปแบบการบริหารงานขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริต เกิดธรรมาภิบาลในสถานศึกษา เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนร้อยละ เก้าสิบ ผ่านการประเมินคุณลักษณะของโรงเรียนสุจริต ห้า ประการในระดับดีขึ้นไป สอง นักเรียนร้อยละ เก้าสิบ ได้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมอย่างหลากหลาย สาม ครูร้อยละ เก้าสิบ มีส่วนร่วมในกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม สี่ สถานศึกษามีผลคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาอยู่ในระดับ เอ เป้าหมายเชิงคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนโรงเรียน Watsumnakkraw มีทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ สามารถดำรงชีวิตและปฏิบัติตามกฎกติกาหรือข้อตกลงในการอยู่ร่วมกันได้ สอง ครูของโรงเรียน Watsumnakkraw ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อนักเรียน ต่อเพื่อนร่วมวิชาชีพและต่อชุมชน สาม สถานศึกษาดำเนินงานตามหลักธรรมาภิบาล มีความโปร่งใส และมีรูปแบบการบริหารงานขับเคลื่อนโครงการสุจริตที่มีประสิทธิภาพ ขั้นตอนการดำเนินงานและการวัดผลประเมินผล การออกแบบนวัตกรรม ดำเนินการศึกษาข้อมูลสารสนเทศ และบริบทของโรงเรียน Watsumnakkraw จากนั้นสร้างรูปแบบการบริหารงานการขับเคลื่อนโรงเรียนสุจริตที่เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา นั่นคือรูปแบบ ซี เอ็ม สาม พี สาม คิว Model และตรวจสอบรูปแบบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านการศึกษา หากผ่านการตรวจสอบ นำรูปแบบการขับเคลื่อนโรงเรียนสุจริตในโรงเรียน Watsumnakkraw ด้วย ซี เอ็ม สาม พี สาม คิว ไปใช้ จากนั้นดำเนินการประเมินผลการใช้ ซี เอ็ม สาม พี สาม คิว Model และดำเนินการขับเคลื่อนโรงเรียนสุจริตในโรงเรียน Watsumnakkraw ด้วย ซี เอ็ม สาม พี สาม คิว Model อย่างต่อเนื่อง และสุดท้ายดำเนินการสรุปผลและรายงานผลการดำเนินงานและเผยแพร่ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล การเตรียมการ หนึ่ง การเตรียมความพร้อมของบุคลากร การสร้างความตระหนักถึงคุณค่าของการขับเคลื่อนโรงเรียนสุจริต การส่งเสริมกิจกรรมโครงการโรงเรียนคุณธรรมในสถานศึกษา และการทำงานเป็นทีม สอง ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน การดำเนินการตาม ซี เอ็ม สาม พี สาม คิว Model Plan การวางแผน หนึ่ง ดำเนินการวิเคราะห์ปัจจัยนำเข้าหรือ Input ซี เอ็ม คือ คน Man งบประมาณ Money วัสดุอุปกรณ์ Material และการจัดการ Management การดำเนินงาน พี หนึ่ง คือ Process of Student Development ส่งผลสู่ Quality of Student ศึกษาแนวทางการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับคุณลักษณะ ห้า ประการ ของโครงการโรงเรียนสุจริต และกิจกรรมที่สอดคล้องกับปฏิญญาโรงเรียนสุจริต โดยดำเนินกิจกรรมเช่น กิจกรรมโครงงานคุณธรรมห้องเรียน กิจกรรม เอส เอ็น เค Kid พิชิตคอร์รัปชัน กิจกรรมสถานศึกษาสีขาว กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา เป็นต้น พี สอง คือ Process of Teacher Development นำผลไปสู่ Quality of Teacher สถานศึกษานำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาเข้าสู่โครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษาในรูปแบบสาระเพิ่มเติมของทุกชั้นเรียน อีกทั้งยังสอดแทรกทักษะอาชีพผ่านกิจกรรมชุมนุมหรือในวิชาการงานอาชีพ ครูดำเนินกิจกรรมที่สอดคล้องกับคุณลักษณะ ห้า ประการของโครงการโรงเรียนสุจริต และกิจกรรมที่สอดคล้องกับปฏิญญาโรงเรียนสุจริตตามที่วางแผนไว้ สนับสนุนให้ครูเป็นที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรมในชั้นเรียน และร่วมส่งผลงานครุชนคุณคุณธรรม พี สาม คือ Process of Organization Development นำผลไปสู่ Quality of School ผู้บริหารประชุมชี้แจง แนวทางขับเคลื่อนเพื่อเตรียมรับการประเมิน ไอ ที เอ ออนไลน์ในสถานศึกษา จัดทำคำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบในการดำเนินงาน กำหนดวิธีการบริหารงานโรงเรียนสุจริต โดยใช้หลักธรรมาภิบาล โดยบูรณาการกับงานทั้งสี่ฝ่ายในสถานศึกษา ดังนี้ กลุ่มบริหารงานวิชาการ ดูแลรับผิดชอบด้านหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และกิจกรรมที่สอดคล้องกับคุณลักษณะ ห้า ประการของโครงการโรงเรียนสุจริต และกิจกรรมที่สอดคล้องกับปฏิญญาโรงเรียนสุจริต กลุ่มบริหารงานทั่วไป ดูแลรับผิดชอบเรื่อง กิจกรรมสร้างเครือข่ายด้านต่างๆ เช่น โรงเรียนคุณธรรมและสถานศึกษาสีขาว กับโรงเรียนและหน่วยงานต่างๆ กิจกรรมทางศาสนาร่วมกับ Watsumnakkraw กิจกรรมจิตอาสาร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลตะคำเอน กิจกรรมลูกเสืออาสา กลุ่มบริหารงานบุคคล ดูแลรับผิดชอบเรื่อง วินัยหรือจรรยาบรรณ การประเมินผลปฏิบัติงาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ นโยบาย No Gift Policy การจัดกิจกรรมคำกล่าวปฏิญญาโรงเรียนสุจริต กลุ่มบริหารงานงบประมาณ ดูแลรับผิดชอบระบบควบคุมภายใน ระเบียบการเงินพัสดุ การคลัง รายงานโครงการ การเบิกจ่ายงบประมาณให้มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ ขั้นตอนการตรวจสอบ หนึ่ง บุคลากรทุกคนร่วมกันประเมินผลในการดำเนินกิจกรรมต่างๆให้เป็นระบบ สอง ตรวจสอบแก้ไข สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในระหว่างการดำเนินการ และดำเนินการให้คำแนะนำเพื่อพัฒนางานให้ดีขึ้น สาม ผู้บริหารมีการกำกับ ติดตาม การดำเนินงานโครงการโรงเรียนสุจริต ขั้นปรับปรุงแก้ไข หนึ่ง บุคลากรทุกคนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และให้ข้อมูลป้อนกลับเพื่อปรับปรุง และพัฒนาการจัดการเรียนรู้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา สอง บุคลากรทุกคนนำผลการประเมินมาร่วมกันวิเคราะห์ ถึงผลที่ได้จากกิจกรรม สาม นำผลการวิเคราะห์มาดำเนินการวิเคราะห์ เพื่อร่วมกันหาแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนครั้งต่อไป และการดำเนินงานโครงการโรงเรียนสุจริตให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ผลการดำเนินงาน คุณภาพของผู้เรียน หนึ่ง นักเรียนร้อยละ เก้าสิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง ผ่านการประเมินคุณลักษณะของโรงเรียนสุจริต ห้า ประการในระดับดีขึ้นไป สอง นักเรียนร้อยละ หนึ่งร้อย ได้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมอย่างหลากหลาย สาม นักเรียนโรงเรียน Watsumnakkraw มีทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ สามารถดำรงชีวิต และปฏิบัติตามกฎกติกาหรือข้อตกลงในการอยู่ร่วมกันได้ คุณภาพของครู หนึ่ง ครูร้อยละ หนึ่งร้อย มีส่วนร่วมในกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม สอง ครูของโรงเรียน Watsumnakkraw ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ต่อนักเรียน ต่อเพื่อนร่วมวิชาชีพ และต่อชุมชน จนได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม คุณภาพของโรงเรียน หนึ่ง สถานศึกษามีผลคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาอยู่ในระดับ เอ เอ สอง สถานศึกษามีหลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริต สาม สถานศึกษามีระบบงานและวิถีแบบพอเพียงสุจริต รับผิดชอบโปร่งใส ตรวจสอบได้ เกิดธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง แมน บุคลากร ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรภายในและภายนอก ให้การยอมรับ ให้ความร่วมมือ ส่งเสริมพัฒนา ร่วมกันสร้างสรรค์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สอง Money งบประมาณ โรงเรียนมีงบประมาณเพียงพอจากทางราชการในการดำเนินงาน โดยใช้เงินอุดหนุนโครงการที่ได้รับจัดสรรตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ สาม Material สื่อวัสดุสำหรับการจัดการศึกษา โรงเรียนมีความพร้อม มีความเพียงพอของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ตลอดจนเทคโนโลยีที่ใช้ในองค์การ จัดซื้อวัสดุเพิ่มเติมเท่าที่จำเป็น ยึดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ Management การจัดการ โรงเรียน Watsumnakkraw กำหนดนโยบายในการพัฒนาผู้เรียน สอดคล้องกับนโยบายจากต้นสังกัด มีรูปแบบการบริหารงานที่ชัดเจน โดยใช้ สี่ เอ็ม สาม พี สาม คิว Model การเผยแพร่ผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ นำเสนอผลงานกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ผู้บริหารสถานศึกษา การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ภายใต้โครงการสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรม และหลักธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับภูมิภาคภาคกลางและภาคตะวันออก เผยแพร่การขับเคลื่อนโรงเรียนสุจริตในโรงเรียน Watsumnakkraw ด้วย สี่ เอ็ม สาม พี สาม คิว Model ผ่าน Facebook ของสถานศึกษา กลุ่มไลน์ เว็บไซต์ครูบ้านนอก เผยแพร่ในโรงเรียนสังกัด สพปกาญจนบุรีเขตสอง เผยแพร่การดำเนินงานกับเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรมในสังกัด สพปกาญจนบุรีเขตสอง โดยนำนักเรียนเข้าร่วมนำเสนอโครงงานคุณธรรมนักเรียน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เผยแพร่การดำเนินงานห้องเรียนต้นแบบผ่าน YouTube ของโรงเรียน ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการประชุมชี้แจงแนวทางการพัฒนากิจกรรม และถอดบทเรียนในการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ของครูผู้บริหารในโครงการสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การพัฒนาต่อยอด การบริหารงานโรงเรียนสุจริต ควรสร้างให้เป็นวัฒนธรรมขององค์กร โดยความร่วมมือรวมใจในด้านต่างๆ เช่น การใช้หลักนิติธรรม ปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด มีการชี้แจงเพื่อแจ้งให้บุคลากรทราบอยู่เสมอ การใช้หลักคุณธรรม ควรยึดถือในจรรยาบรรณวิชาชีพครูเป็นหลัก การใช้หลักความโปร่งใส มีการประชุมชี้แจงในทุกเรื่อง เปิดโอกาสให้มีการซักถามข้อสงสัยได้ การใช้หลักความร่วมมือ มีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมของโรงเรียน เป็นที่ปรึกษาและเป็นกำลังใจให้บุคลากร การใช้หลักความรับผิดชอบ มีความรับผิดชอบในภารกิจต่างๆของโรงเรียนโดยไม่มีการทอดทิ้งหรือปฏิเสธ การใช้หลักความคุ้มค่า ในการใช้งบประมาณต่างๆ ต้องให้เกิดประโยชน์กับนักเรียนและทางการสูงสุด ได้มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง จิตสาธารณะ ได้รับรางวัล สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวอัชราพรบุลังกา เป็นผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ด้านการบริหารระดับเขตตรวจราชการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางณัฐพัฒน์กิมน้อย ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ประเภทครู ระดับเขตตรวจราชการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด็กหญิงอัญญวรกมลไวยไทยสงฆ์ เด็กหญิงสุพรรษาจันดารา เด็กชายประพลรัตนะ โรงเรียน Watsumnakkraw ได้รับรางวัลยุวชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับเขตตรวจราชการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้รับรางวัล ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานในสถานศึกษา ไอ ที เอ ออนไลน์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของโรงเรียน Watsumnakkraw ได้รับคะแนน หนึ่งร้อย คะแนน ระดับคุณภาพ เอ เอ